เฮียครับชนแก้วครับ
แล้วแม่ว่าไงอะพี่
ไม่ได้ว่าอะไรนะ
เฮ้ยนั่นมันหงนี่ ไหนบอกว่าไปคุยงานกับลูกค้าไง
ฮัลโหล
อยู่ไหนเนี่ย
ทำธุระอยู่แค่นี้ก่อนนะยุ่งอยู่
มันวางสายใส่ฉันอีกแล้วอะพี่ วันๆเอาแต่กินเหล้ากับดึกทุกวันไม่เคยสนใจฉันกับลูกบ้างเลยอะ
เหมยอย่าเพิ่งโมโหใจเย็นก่อน
เอางี้พี่พาหลานกลับบ้านก่อนเดี๋ยวฉันรอมันอยู่ตรงนี้แหละ
โอเคนั้นพี่พาหลานกลับก่อนนะมีอะไรค่อยพูดค่อยจากันนะอย่าทะเลาะกันนะ
ครับชนแก้วหมดแก้วครับผม
โอเคโอเค
เฮียครับเชิญครับ
ไปบอกว่ามึง
โอ้ย
เฮียครับเฮียครับเดี๋ยวให้ผมไปส่งไหม
เออหง วันนี้มันทำให้กูมีความสุขมาก
ขอบคุณครับ
อันที่จริงอ่ะโปรเจกต์เนี้ยกูจะให้ใครทำก็ได้ เมื่ออยากได้เงินมากใช่ไหม อ่ะ เก็บขึ้นมา เก็บขึ้นมาเงินนี้ก็เป็นของมึงเลย เก็บขึ้นมาสิ จำไว้ศักดิ์ศรีอ่ะมันทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยเว้ย
หง
ที่รักมาทำอะไรที่เนี่ย
เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย
เหมย ฟังก่อนจะไปทำอะไร
พวกมันเป็นใคร ทำไมต้องมาทำอย่างนี้กับเธอ แล้วเธอไปยอมเขาทำไม
เหมยฟังก่อน ถ้าเราผ่านจุดนี้ไปไม่ได้สิ่งที่ผมพยายามทำวันนี้ มันก็เท่ากับสูญเปล่ารู้ไหม
แต่ฉันไม่อยากเห็นเธอโดนรังแกแล้วก็โดนเหยียบย่ำศักดิ์ศรีแบบนี้
แต่ถ้าผมเจออะไรที่หนักกว่านี้เพื่อแลกกับความสุขของเราและลูก ผมก็ยอม อยู่รอดให้ได้แล้ว ไปกลับบ้าน